สวัสดีค่ะวันนเจแปานชวนทำผงกล้วยน้ำว้าดิบเอาไว้ใส่ขนมแทนแป้งได้เลยนะคะและมีประโยชน์มากเลยค่ะเอาไว้ชงดื่มแก้กดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะและนามากินเล่นก็อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเป็นเหมือนของว่างทานเล่นได้เลยนะคะเจปปนชวนแปรรูปกล้วยน้ำว้าดิบทำง่ายได้ประโยชน์และราคาถูกด้วยค่ะเจแปนได้กล้วยน้ำว้าดิบมาหนลูกแบบนี้นะคะ ก็จะหั่นออกมาเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะกล้วยน้ำว้าของเจ๊ปานอ้วนๆเลยค่ะน่าทานมากๆเราจะตัดหัวตัดท้ายนะคะแล้วก็ใช้มีดแหวกเปลือกออกมาเพื่อที่จะเอาเปลือกออกมาจากเนื้อค่ะจริงๆเปลือกก็ทานได้นะคะถ้าล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วปอกเปลือกกล้วยจนสะอาดดีแล้วใช้มีดคมๆหั่นกล้วยเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ บางเท่าที่จะบางได้เลยนะคะจะได้นําไปตากแห้งได้แห้งไวๆค่ะเพื่อนๆทําแบบนี้ได้เลยนะคะจะกี่ลูกก็ได้ค่ะทําทั้งหวีได้เลยนะคะได้ออกมาเป็นแว่นแบบนี้แล้วเจ๊ปานจะเอามาเรียงใส่อยู่ในถาดนะคะหรืออีกวิธีหนึ่งใช้เครื่องทุ่นแรงแบบนี้ก็ได้ค่ะเป็นที่สไลด์ผักนะคะเราก็จะได้กล้วยที่มีขนาดเท่าๆกันแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทำได้เร็วด้วย จะใช้วิธีไหนก็ได้นะคะเอาที่สะดวกเลยค่ะจะใช้มีดหั่นหรือที่ปอกแบบนี้ก็ได้ค่ะฝานกล้วยเรียงอยู่ในถาดเรียบร้อยแล้วเจ๊าปานจะเอามาตากแดดแบบนี้นะคะแดดแรงๆวันสองวันกล้วยก็แห้งแล้วค่ะหรือจะใช้วิธีนํากล้วยมาอบแบบนี้ก็ได้นะคะใช้ความร้อนต่ําๆก็ได้เช่นกันค่ะผ่านมาหนึ่งวันกล้วยดิบที่ตากแดดก็แห้งสนิทเลยค่ะเพื่อนๆหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะกรอบมากๆ ตอนนี้เจ๊าปานก็นำส่วนที่อยากจะทานเป็นสนแน็คทานเป็นของว่างทานเล่นใส่เก็บไว้ทานได้นานๆเลยค่ะรับรองความกรอบอร่อยค่ะมีประโยชน์ด้วยนะคะเจ๊าปานบอกเลยค่ะว่าไม่ฝาดไม่ขมอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเจ๊าปานจะนำมาใส่เครื่องปั่นแบบนี้นะคะเพื่อจะนำมาเป็นผงแป้งกล้วยดิบสามารถนำไปใส่ขนมทำเป็นแป้งแทนแป้งสาลีได้เลยค่ะปั่นให้ละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้เลยนะคะ ใช้เวลาปั่นไม่นานก็จะได้ผงแป้งกล้วยดิบที่เอาไว้ใช้งานได้แล้วค่ะนำผงแป้งที่ได้มาบรรจุใส่ถ้วยหรือภาชนะที่มีฝาปิดแบบนี้เลยนะคะส่วนนี้เก็บไว้ทําขนมแทนแป้งสาลีในส่วนของการที่จะนำมาชงนะคะเราจะเตรียมน้ำร้อนๆแล้วก็ใส่ผงแป้งไปสองช้อนแบบนี้ค่ะอาจจะหนื่หน่อยในการละลายนะคะเพราะว่าเขามีความเข้มข้นสูงมาก ช่วยอาการกดไหลย้อนและโรคกระเพาะได้ค่ะสมานแผลกระเพาะอาหารได้บรรเทาและป้องกันโรคกรกะเพาะอาหารผงก้วยดิบให้พลังงานสูงทานแทนข้าวได้เลยค่ะทําให้รู้สึกอิ่มเพื่อนๆลองไปทําดูนะคะกล้วยบ้านเราหาง่ายราคาไม่แพงมีประโยชน์มากเลยค่ะต่อยอดทําขายได้ด้วยค่ะฝากติดตามครัวอร่อย,บยใบเจยปานสําหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทําง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ